เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆน้องเข้าสู่ช่องครูโด่งchannel ครับผมช่องครูโด่งchannel ครูโด่งCoin จะเป็นช่องที่แบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหรียญกษาปณ์ของสะสมนะครับ ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องที่เป็นนักสะสมมือใหม่ ได้ทราบข้อมูลกันโดยทั่วๆโดยเฉพาะครูโด่งนะครับจะมีการอัปเดตราคาที่มีอยู่ในกลุ่มของนักสะสม ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องได้ทราบข้อมูลกันนะครับ ว่าปัจจุบันนี้เหรียญแบบนี้ราคาเท่าไหร่ เพื่อที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะใช้ในการประกอบ เวลาจะจำหน่ายเหรียญหรือว่าต้องการที่จะซื้อเหรียญจะได้ทราบข้อมูลกันนะครับ ว่าเหรียญที่มีอยู่ในกลุ่มของนักสะสมนั้น ปัจจุบันนี้เขาเล่นกันอยู่ที่เท่าไหร่ ก็อยากจะบอกเพื่อนๆพี่น้องนะครับ การซื้อขายเหรียญหลักๆ มันจะมีอยู่ทั้งหมดอยู่สามประเภทนะครับสามจุดหลักๆก็คือหนึ่งคนที่เปิดร้านร้านใหญ่ๆระดับประเทศหรือว่าคนที่มีหน้าร้านนะครับ ซึ่งเหรียญแบบนั้นเขาก็จะมีการรับซื้อหรือว่าจำหน่ายขายเหรียญก็อีกหนึ่งราคา แล้วก็อีกในกลุ่มของนักสะสมนะครับ กลุ่มของนักสะสมนี่ก็จะมีอีกหนึ่งราคา หรือแม้แต่ตามตลาดนัดก็จะมีอีกหนึ่งราคา สำหรับวันนี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญหนึ่งบาท สำหรับเหรียญนี้นะครับ ซึ่งความพิเศษของเหรียญหนึ่งบาทนี้ ก็ต้องยอมรับว่าเป็นเหรียญหนึ่งบาทที่ ได้รับความนิยมมาโดยตลอดนะครับ ก็เนื่องจากว่าเป็นเหรียญหนึ่งบาท ที่ใช้ในหมุนเวียนของรัชกาลที่เก้าเหรียญแรก พศแรก สมัยก่อนเราจะใช้ธนบัตรชนิดราคาหนึ่งบาทนะครับ แต่ว่าพอเนื่องจากธนบัตรชนิดราคาหนึ่งบาทมีอายุการใช้งานน้อยไม่กี่ปีนะครับสองปีสามปีก็ถือว่าเก่าแล้วก็ชำรุดจึงต้องมีการเปลี่ยนมาเป็นเหรียญกษาปณ์นะครับ ซึ่งมีอายุการใช้งานได้นานกว่า แปดถึงสิบ ปี สำหรับเหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงก็คือเหรียญหนึ่งบาทปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อย สำหรับเหรียญ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย กับความพิเศษของเหรียญนี้นะครับ อย่างที่ครูโด่งบอกเป็นเหรียญแรกที่ถูกนำมาใช้ในการหมุนเวียนนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญหมุนเวียนรุ่นแรก แต่ไม่ได้เป็นเหรียญทดลองนะครับ ถ้าเกิดเป็นเหรียญทดลองก็จะเป็นปี สองสี่เก้าสาม แต่ถ้าเป็นเหรียญนั้นละ โอ้โห เพื่อนๆ เอ้ย หลักแสนหลักล้าน แต่ว่าก็ไม่มีนะครับ ครูโด่งไม่มี ถ้ามีรวยแล้ว แต่ว่าเหรียญที่ครูโด่งมาพูดถึงก็คือปี สองพันห้าร้อย สำหรับเหรียญนี้นะครับ จำนวนการผลิต สามล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน เหรียญ ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ ผ่านมานี่ หกสิบสี่ ปีแล้ว ก็ได้รับความนิยมมาโดยตลอดนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ ความโตของเหรียญจะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด มิล แล้วก็น้ำหนักจะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า กรัมนะครับ นี่ด้านหลังก็เป็นตาแผ่นดินนะครับ มี นี่มีเปล่งรัศมีด้วยนะครับ ตาแผ่นดินข้างบนประเทศไทยด้านล่างบอกพศนะครับ ชนิดราคา หนึ่งบาท ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้าในพระบรมโกศนะครับ ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับเหรียญนี้จะมี ส่วนผสมของเงินนะครับ ร้อยละสาม หรือว่า สามเปอร์เซ็นต์ ที่มีผสมอยู่นะครับ มีเป็นนิกเกิลแล้วก็มี เป็น เงินที่ผสมอยู่ ถ้าพูดถึงเรื่องราคานะครับ สำหรับเหรียญนี้ ราคาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี่โอ้ถ้าเป็นเหรียญแรกๆนะครับ ที่ครูโด่งได้มาช่วงนั้นราคาเหรียญราคาธนบัตรขึ้นด้วย แล้วเป็นที่นิยมแล้วก็เป็นที่ต้องการของคนทั่วๆไป เหรียญนี้ขึ้นมา สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เหรียญแรกที่ครูโด่งได้มา สามร้อยห้าสิบ บาท ต่อมาก็ราคาถูกลงแล้วก็ลดลง ตอนนี้ปัจจุบันนะครับในกลุ่มของนักสะสมนะครับ เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ หนึ่งร้อย กว่าบาทนะ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เท่านั้นเอง เหมาะสำหรับเพื่อนๆพี่น้องที่เป็นนักสะสมที่ต้องการสะสมของดีๆของถูกๆนะครับ ของดีแล้วของถูกมีช่วงนี้แหละ เพื่อนๆพี่น้องก็ดูเอา แต่ว่าการที่ครูโด่งบอกว่าเหมาะสำหรับการสะสมเพื่อนๆพี่น้องก็ต้องดูด้วยนะครับว่าสภาวะเศรษฐกิจของเราเป็นยังไงพร้อมที่จะสะสมไหมถ้าเกิดยังไม่พร้อมก็ยังไม่ต้องเก็บสะสมนะครับ ก็เก็บสะสมของใกล้ตัวก่อน ก็พวกเหรียญสิบบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้าของใกล้ตัวก่อนที่เรายังเจอได้ในระบบหมุนเวียน แต่สำหรับเหรียญนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆพร้อมช่วงนี้ก็เหมาะนะครับ เพราะว่าเหรียญหนึ่งก็ร้อยกว่าบาทเอง ถือว่าไม่แพงนะครับกับ หกสิบสี่ ปีที่ผ่านมาสำหรับเหรียญนี้ ครับผมวันนี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้พอจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เป็นนักสะสม หรือว่าต้องการทราบข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญคร่าวๆ โดยเฉพาะเรื่องราคาได้บ้างนะครับ ว่าปัจจุบันนี้ราคาเขาเล่นกันอยู่ที่ เท่าไหร่ นี่ครับผมเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดิน สองพันห้าร้อย ที่มีเงินผสม สามเปอร์เซ็นต์ ครับผมยังไงก็กดรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ครูโด่งพารวยด้วยนะครับ เพราะช่องครูโด่งพารวยถือว่าเป็นช่องน้องใหม่ที่จะมาแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องธนบัตร ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดี ขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ